ซึ่งก็มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมแรกแต่ว่านี่ค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามวันพระราชทานธงชาติไทยนะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม
แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ก็ได้นำข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ค่ะ มาร่วมกันร้องเพลงชาติไทยนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความเป็นไทยเนื่องในโอกาส 105 ปี วันพระราชทานธงชาติไทยค่ะ เวลา 8 โมงตรงแรกแต่วานี้ค่ะ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีล่างเกานายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ร่วมกันร้องเพลงชาติอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย
ครับ
28 กันยายน ตามที่คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย รวมถึงกำหนดให้มีการชักแล้วก็ประดับธงชาติในวันดังกล่าวกันค่ะ
ครับและก็ในวันเดียวกันนะครับนะนี่จากหน้าศาลากลางกับน้องยอม
ค่ะ
เรามาเล่หน้าอินบีทีเซาของเรากันบ้างนะครับ
ค่ะ
หน้าศาลากลางนะครับ อันนี้ยังหน้าศาลากลางอยู่นะครับมากันที่หน้า
อืม
NBT เซาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับ
จริงๆแล้วแต่ว่านี่
นี่มาแล้วนะครับนะ
มาแล้วค่ะ
นายสุประพงษ์โชเลนนะครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้าพร้อมด้วยนางทัศนียาพรดวงแก้วผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้านะครับรวมตั้งแถวเคารพธงชาติรวมร้องเพลงชาติกันอย่างพร้อมเพรียงเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยครับ
สำหรับวันที่ 28 กันยายนของทุกปีค่ะ ก็เป็นวันพระราชทานธงชาติไทยนะ เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยในชาติค่ะ ซึ่งก็ได้กำหนดความหมายของสีธงชาติเอาไว้นี่เราเรียนมาตั้งแต่แรกๆพี่บ่าวเกลียงนะ
ครับ
สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยธงชาติถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติค่ะ เป็นสิ่งที่เตือนใจอนุชนให้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ เพื่อรักษาวายซึ่งแผ่นดิน จึงถือได้ว่าธงชาติไทยนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้องได้รับความเคารพแล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องคนไทยนั่นเองค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ธงชาติไทยนะครับ